Trap Member ของเราในเดือนนี้เนี่ยผมขอขอบคุณคุณเลสเลนอีวิลคุณสกายเลดคุณปกป้อง คุณไมค์คุณสิทธิโชค คุณสศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี วี แปด และคุณนับแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Vanguard V วันนี้ไม่ใช่ Vanguard Zero วันนี้เป็น Vanguard V นะครับผมนะก็หลังจากนี้นะครับเนื่องจากว่าชุด VBT ศูนย์ สาม ออกแล้วทั้งขีดหนึ่งขีดสองเนาะแล้วก็เราที่เคยบอกในคลิปเปิดไปแล้วว่าทั้งชุดมันส่วนใหญ่จะเป็น clan เสริมเป็นของเสริมใน clan นั้นๆนะครับซึ่งอ่ะการที่จะเปิดชุดนี้สี่กล่องเล่นได้มีแค่นุบะธรรมะ clan เดียวนะครับโดยที่ถ้าทุกคนอยากจะเล่นของที่แบบว่าเอ้ยเติมน้อยๆก็จะจะเป็นตัวเลือกนะลูคามิที่ต้องซื้อ ที ดี สองกล่อง เยอะขึ้นมาหน่อยก็อย่างโกรพาลาดินที่ต้องซื้อ วี อี บี เท่าไหร่นะศูนย์ สามหรือศูนย์ สี่เนี่ยนะครับสี่กล่องแล้วก็เยอะขึ้นไปกว่านั้นก็คืออ่ารอยัลพาลาดินที่ต้องมีชุด ที ดี แรกและ บี ที ศูนย์ หนึ่งนะครับอีกหกกล่อง และถ้าอยากเยอะไปกว่านั้นอีกก็จะมี Oracle Think Tank ที่ต้องมีชุด บี ที ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ชุด ที ดี ของมันเอง แล้วก็ชุดนี้อีกนะครับนะโอเค ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ครับนะก็เอาอันแรกก่อนเลยจริงๆอ่ะเราเคยทำตอน ซี พี ไปแล้วนะครับกึ่งหนึ่งแต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนุบาธรรมะไม่สามารถทำได้คลิปนี้เลยเป็นนุบาธรรมะก่อนเลยนะครับอ่ะขออนุญาตก่อนพูดก่อนว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมการจัด deck คือการจัด deck ที่ผมถนัดแล้วก็เป็นการนำเสนอนะครับให้น้องๆแบบเฮ้ยเนี่ยลองจัดประมาณนี้ดูก่อนสำหรับมือใหม่นะแล้วถ้าใครแบบว่าเฮ้ยเล่นมามือเก่าๆแล้วเฮ้ยใส่ใบนี้ใบนู้นดีกว่า ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย ก็หลักๆครับตัว clan มันอะ มันจะดิ้นไม่ค่อยได้ในเรื่องของ trigger นี่แหละเพราะปัญหาเดิมๆก็คือว่าถ้าไม่ใช่ clan Accel มันก็จะมีแค่คีดอนะครับคีดอฮิวแค่นี้ก็จะไม่มี front อีกเพราะ stand ก็ถูกตัดออกไปแล้ว deck มันก็เลยกลายเป็นคีดอนะครับแล้วก็ฮิวแค่นี้เองจบเลยสั้นๆง่ายๆ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆคีดอฮิวตรงนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าใส่คีแปดแล้วรู้สึกว่ามือน้อยเกินไปสำหรับ clan นี้แนะนำว่าใส่เป็นคีหกอ่าใส่เป็นดอหกคีหกก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แต่ส่วนตัวก็คือคีแปดไปก่อนก็ได้นะครับไอ้ trigger เนี่ยเราต้องปรับจูนตามความชอบของบุคคลนะครับเพราะบางคนยอมรับเลยว่า trigger เนี่ยมันไม่สามารถอ่าใช้ได้เหมือนกันจริงๆ ตัวต่อมาครับ อันเนี้ยมันจะค่อนข้าง fix นิดนึง ตัวเนี้ยมันเป็นที่เล่นกับอีตัวที่ชื่อว่าอ่า คุจิกุเอ่อคุจิกิริคองโกนะครับนะหรือถ้านึกหน้าไม่ออกก็คือตัว break ride นั่นแหละนะครับไอตัวนี้ขออนุญาตอ่านนะ อ่านเทคให้มันเพื่อความชัดเจนอีกทีหนึ่ง อ่ามันบอกมี text auto ในช่อง van ช่อง rear ลงอะไรก็ได้ทิ้งมือหนึ่งครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าถ้า vanguard ของคุณนะครับอ่าชื่อไอคุจิกิริคองโกเนี่ย จากนั้น soul blast หนึ่งแล้วก็คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะครับ ดีด rear guard ของคู่แข่งเนี่ยกลับขึ้นมือได้ด้วยนะก็สามารถลง van ได้จริงๆ ถ้า van ไม่ใช่คองโกก็ลงมาไว้เปลี่ยนมือนั่นแหละนะครับ ขอเรียกเดี๋ยวในนี้ขอเรียกไอ้คุจิกุริคองโกเนี่ยว่าคองโกเฉยๆนะ นะครับ ตัวต่อมาครับก็เป็นตัวหงาย dam ใส่สี่อยู่แล้ว และทีเนี้ยเกรดหนึ่งอะครับมันจะค่อนข้างไม่รู้จะใส่อะไรพูดตรงๆเลย เราก็เลยใส่ตัวนี้มานะครับ เห็นตัวโดนยกกลับขึ้นมือเลยก็ตามจะบวก หกพัน นะครับ ทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขานะยกตัวเองมันก็จะบวก หกพัน มันสามารถขึ้นเป็น หมื่นสี่พัน ได้นะครับ จะไปบู๊หรือจะเอาไปตีก็ได้เช่นกัน ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบครับ เกรดหนึ่งเราขอใส่น้อยนิดนึง ตัวทำเกมจะเป็นเกรดสองซะเยอะนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเล่นกับตัวคองโกเช่นกันอ่ะ ตัวเกรดสองใบนี้ครับ ตัวเกรดสองใบนี้มันจะมีความสามารถคือเมื่อมันลงสนามถ้า van เราเป็นไอคองโกเนี่ยนะครับ อ่ามันจะบวก สามพัน แล้วก็ถ้า counter blast สองเนี่ยเลือก rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเนี้ย แล้วก็ดีดกลับขึ้นมือของตัวเอง แล้วก็ทิ้งการ์ดตามจำนวนมือ ฝั่งตรงข้ามมาทิ้งการ์ดตามจำนวนมือที่ถูกดีดกลับขึ้นไป ซึ่งแม่งโคตรง่ายเลยนะครับ มันสามารถเอาแบบแบบเฮ้ยมาตัดมืออะไรก็ได้ คือถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear สองตัวในช่องนั้นก็คือโดนดีดอะนะครับ แล้วก็อ่าจริงๆไอตัวเกรดหนึ่งเออเกรดหนึ่งตัวเนี้ยมันก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือเหมือนกันนะเมื่อกี้เราลืมบอกว่ามันมีเรื่องของการทิ้งการ์ดบนมือด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมาก ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นตัวดีดของขึ้นมือนะครับ คือมันมีเทคง่ายๆเลย ถ้าเทคบนก่อนลง van ลง rear ก็ได้ เมื่อลงมา counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วตัวมันบวกหกพันตีหมื่นห้าได้เลย และมีอีกเทคหนึ่งครับเมื่อมันจบการต่อสู้ที่มันโจมตีนะครับสามารถนำมันเข้า soul ดีด rear guard หนึ่งใบขึ้นมือ สมมุติเราลงไปแล้วใช่ไหมเรามีตัวนี้อยู่จบการต่อสู้โจมตี เอามันเข้า soul ไปดีดตัวนี้กลับขึ้นมือมา เพื่อใช้เทคใหม่ใน turn หน้าก็ได้ครับผม ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่เช่นกัน ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นตัวหงาย dam เลยหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ใช้นะ แต่จริงๆโอเคมันมีช็อตที่ใช้ เอ้ยขออภัยเป็นตัว soul charge แต่มันก็มีช็อตที่มันได้ใช้อยู่นะนะครับ ตัวนี้มันบอกว่าเมื่อมันลงสนามครับ ถ้าเรามี unit สามใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่ง unit บวกหกพันและถ้าการ์ดในดาอ่าถ้าการ์ดใน soul ของเรามีหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับ soul charge หนึ่งเอาจริงๆ ถ้าลองเล่นดูก็ soul ค่อนข้างจะไปไวเหมือนกันนะครับ ลงมาเนี่ย อย่างที่เราเห็นมันบอกว่าอ่าสามใบหรือมากกว่านะครับ เมื่อลงสนามถ้าคุณมี unit สามใบหรือมากมากกว่า counter blast หนึ่ง unit บวกหกพันเออมันก็ถือว่าใช้ได้มันไม่ได้แย่นะครับ ก็ผ่าน soul ไปก็ได้นะครับ แล้วก็เติม soul ด้วยนั่นเอง ถ้าไม่ชอบใจก็โยนทิ้งไปแค่นั้นเองนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ใบครับ แล้วก็ตัวคองโกนะครับคองโกเองมันจะมีเทคของมันด้วยนะ มันมี text เป็น active ข้างบนครับ ถ้าบนมือฝั่งตรงข้ามมี สี่ ใบหรือมากกว่าเนี่ย สามารถ counter blast หนึ่งและฝั่งข้ามทิ้งมือเล่นได้เลย แล้วก็มี text ล่างเป็น text auto ครับ เมื่อ rear guard ของอคู่แข่งถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ด คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่เกรดเหมือนกับเกรดที่นำขึ้นมือได้จนจบ turn ก็คือ แน่นอนครับ พอมันถูกดีดกลับขึ้นไป ห้าม call จนจบ turn ก็เท่ากับว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะสมมุติเราดีดเกรดหนึ่งขึ้นไปฝั่งตรงข้ามก็ห้าม call คือไอการห้าม call ของมันเนี่ยมันก็บอกว่าห้าม คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถเหมือน กับการ์ดที่ถูกนำกลับขึ้นมือไปได้ และเองเนี่ยเวลาเราดีดอ่ะมันไม่ได้บอก turn มันพอมันไม่ได้บอก turn อ่ะ มันก็คือเวลาเราดีดมันอยู่ใน turn เราเขาต้อง call การ์ดลงมาการ์ดถูกป่ะ เออมันก็เท่ากับว่ามันก็ไม่สามารถ call ได้จนจบ turn อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะก็คือว่า สมมุติเราเตะเกรดสองเกรดหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะห้าม call เกรดสองเกรดหนึ่งลงมาการ์ดเพราะมันถือว่าเป็นการ call เพราะมันบอกมันห้าม call นะครับนะมันห้าม call เลยเออห้าม call แต่ห้าม call ของมันเนี่ยก็ห้าม call อ่า แป๊บนึงนะมันบอกห้าม call คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด ที่เหมือนกับเกรดที่ถูก call มันคือต้องเอาลงจากมืออย่างเดียวอยู่แล้วแหละนะครับโอเคอ่ะตัวต่อมาครับ ตัวนี้จะเราจะใส่มาเป็นตัวรองคือมันยืน rear ได้นะหลายๆคนอาจจะไม่เห็นประโยชน์มันคือมันมี text ไอช่อง van ก่อนนะครับช่อง van ช่อง rear อันแรกเมื่อลงสนามจนจบ turn คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้มันบวก สามพัน และมีอีก text หนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อโจมตีนะครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็ดีดเขานำกลับขึ้นมือตัวเองก็อ่า ขอไอ้เลือกการ์ดของเราหรือของคู่แข่งก็ได้หนึ่งใบดีดนำกลับขึ้นมือตัวเองคือถามว่ามันดียังไงก็แน่นอนครับคือมันมี text ไอ deck เนี้ยมันมีเทคเมื่อลงแล้วเกิดเทคเยอะพอมีเมื่อลงแล้วเกิดเทคเยอะเราก็เลยต้องดีดขึ้นนะครับและสุดท้ายก็ วี อาร์ ของมันครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า วี อาร์ ของมันตอนนี้แลดูเรื่องของ skill อ่ะมันได้ใช้น้อยเอาจริงๆอ่ะยืน van นะตัวนี้คุ้มสุดในตอนนี้เราเลยใส่มาแค่สองใบในส่วนของตัว วี อาร์ เทคแรกก็คือเอ่อเมื่อมันถูกโจมตีนะครับสามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็ retire rear guard สามใบได้กลายเป็นแบบโจมตีไม่ฮิตไปเลยก็คือเหมือนโดนปา พี จี นั่นเองและมีเทคนึงเป็น text auto ในช่อง van ครับเมื่อ rear guard ของคุณนะครับถูกนำกลับขึ้นมือ อ่า soul blast หนึ่ง call อ่า soul blast การ์ดเกรดสามออกหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ call การ์ดสามใบบนมือคุณ อ่าลงช่อง rear guard นะครับและนำ unit เหล่านั้นเนี่ยอ่าและ unit เหล่านั้นเนี่ยบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับก็ถือว่าก็ใช้ง่ายนะ เพราะบอกว่าถ้ามี rear guard ของคุณ ถูกนำกลับขึ้นมืออ่าคุณในเทใน turn คุณก็หลักๆก็เอาไว้เล่นกับตัวนี้แหละนะครับเอาตัวนี้อยู่ข้างตีปุ๊บดีด rear เราหนึ่งใบขึ้นไอ้นี่ soul blast หนึ่งแล้วก็ call ใหม่สามมีพลังได้โอเคก็ถือว่าเข้าใจง่ายอ่ะมาที่สุดท้ายครับเราก็พูดกันย้ำกันในทุกคลิปก็คือเรื่องของ Imaginary Gift นะครับ Imaginary Gift นะครับก็พกไปเลยครับติดไว้ก่อนเลยสักอ่าแปดใบสิบใบสิบหกใบอะไรว่าไปครับนะอันนี้เป็น protect นะครับนะโอเคตามนี้อ่ะมาถึงวิธีการเล่นของเจ้า deck นี้กันบ้างครับ deck เนี้ย อ่าต้องบอกก่อนว่าในตัว deck ในตัว deck ของมันเนี่ยในในการ์ดจริงอ่ะแอตโตอ่ะยังไม่เคยเอาไปตีกับคนอื่นนะแต่แอตโตเคยเล่นใน อ่า Vanguard อี เอ็กซ์ นะครับ Vanguard อี เอ็กซ์ มานานมากแล้วนะครับก็เลยรู้อยู่ว่ามันเล่นพอจะเล่นเป็นยังไงนะครับในช่วงต้นเกมถ้าเราสามารถ ride เป็นตัวนี้ได้ก็สามารถใช้เทคในการเปลี่ยนมือมันได้เพราะมันทิ้งหนึ่งตัวหนึ่งนะครับแค่นั้นเองแล้วจะคิดว่า Vanguard เราจะติดคือมันก็ไม่ติดนะครับต้นเกมเอามา ride ก็ได้นะครับแต่ถ้าถ้าแบบว่าเฮ้ยกลัวมันไม่มีประโยชน์แล้วแบบไอเนี้ยปลายเกมเก่งกว่า ride ไปในนี่ก็ได้นะครับ ride ลงมาก็จั่วหนึ่งกันปกติก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นการ ride แรกและทีเนี้ยพอขึ้นตรงเกรดสองนี่แหละที่มันค่อนข้างมีความจำเป็นก็คือว่าถ้า ride จริงๆเนี่ยตัวที่แนะนำให้เอามา ride อ่าถ้าเป็นไปได้คือเจ้าตัวนี้แต่ว่าตัวเนี้ย จะลง van หรือลง rear ก็ได้แต่แต่ถ้ามีอีกตัวหนึ่งคือถ้าต้นเกมขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆก็เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้ เพราะเทคเกิดในช่อง rear ครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นล่ำเป็นสันขนาดนั้นด้วย มันก็มีแค่เทคธรรมดานะครับอ่า มันแล้วมันต้องรอมี unit ถึงสามตัวหรือ มากกว่าถึงจะมีอ่า skill อะไรก็ว่าไป โอเค แล้วทีนี้อาจจะเอาตัวนี้ลงข้างครับ แล้วก็ใช้ skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่ง unit บวกหกพันนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็อาจจะเอาตัวแบบตอนต้นเกมเนี่ย เราสามารถเอาตัวลงมาลุมตีเขาได้นะ สมมุติว่าเรามีบนมืออย่างเงี้ย อ่ะ อาจจะลงเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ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  อาจจะเอาข้างนี้อัด van เข้าไปเลย ถ้าเราเริ่มก่อนใช่ไหมเราก็จะขึ้นเจ็ดสองก่อน พอตัวนี้อัด van เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเอาเจ้าตัวเนี้ย ปึ๊บโจมตีนะครับ พอโจมตีเสร็จปุ๊บเมื่อโจมตีตี vanguard ก็ดีดตัวนี้กลับขึ้นมือ นะครับ จะได้แบบว่าเฮ้ย turn หน้าลงมาใหม่ แล้วก็อันนี้โจมตี อ่ะ ตีเสร็จแล้วมันก็จะหายไปครับ เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่นั้นเอง โอเค ก็จะจบในช่วงเจสองก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆ ยืน van เป็นตัวไหนก็ได้แหละ ถ้ามันไอ้นี่นะ ก็ดูตามสถานการณ์เอาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอ ride นะครับ เราจะแนะนำอยู่ตัวเดียว ถ้าไม่หลุดจริงๆ จะแนะนำว่าให้ยืนเป็นคองโกตลอด เพราะตัว deck นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกับคองโกเป็นหลัก นะครับ แล้วก็จะยืนคองโกไว้เลยก็ได้ครับผม ประมาณนี้ พอยืนคองโกครับ สมมุติว่าเราไปเจอ clan เติมบอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า เราลงตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ counter blast สอง แล้วก็ทำให้ ทั้งแถวเขาถูกยกแล้วเขาต้องทิ้งมือสองนะครับ และแต่ก่อนจะลงจริงๆ ถ้ามัน counter blast เหลือจริงๆนะ ถ้าเรามีสักสาม counter blast หงายอย่างเงี้ย ใช้เทคไอ้นี้ก่อนเลยก็ได้ครับ ถ้ามือเขามีเยอะก็คือ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งพอ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเสร็จปุ๊บลงไอ้นี่ counter blast อีกสองนะครับ แล้วก็ ดีด rear เขากลับขึ้นไปสองใบในแถวแนวตั้งเดียวกับมัน แล้วก็เขาต้องทิ้งมืออีกสองซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมีน้องมาถามเหมือนกันนะ มีน้องมาถามส่วนตัวแอตโตเหมือนกันแต่อันนี้แอตโตเท่าที่เข้าใจได้นะครับ ตามเทคมันนะ อันนี้เราคือตีความตามเทคนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ต่างอย่างนี้เท่าไหร่ หรือถ้ามันผิดพลาดยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ก็คือมันบอกว่า เมื่อลงสนามใช่ไหมถ้า vanguard เราติดชื่อไอคองโก้นี่ปุ๊บมันจะบวก สามพัน โอเค บวกแล้วก็ counter blast สอง นะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้กลับขึ้นมือ คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือ ทิ้งการ์ด มันจะไปถ้ามันไปเจอกับนีโอเนต้าอย่างเงี้ย และเราดีดโทเค็นเขาขึ้นมือครับ มันก็ถือว่า มันก็ถูกมันก็ถือว่าถูกดีดกลับขึ้นมือนะ แต่โทเค็นมันไม่สามารถขึ้นมือได้ โทเค็นมันก็เลยต้องสลายไปถูกไหมโทเค็นมันก็เลยหายไป พอโทเค็นหายไปไอเนี่ยมันดีดกลับขึ้นมือได้ก็จริง มันก็กลายเป็นว่าเขาก็ถูกดีดกลับสองใบเหมือนกันนะ เท่าเท่าที่แอตโตเข้าใจนะ มันคือมันก็เหมือนถูกดีดกลับขึ้นมือแล้วแหละสองใบ นะครับ แล้วมันก็แค่แค่ว่ามันขึ้นมือแล้วมันอยู่ไม่บนมือไม่ได้ มันก็เลยหายไป ยังไงฝั่งตรงข้ามก็ดูเหมือนต้องทิ้งมือนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่า อ่า ไม่แน่ใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องทิ้งหรือไม่ต้องทิ้ง แต่เท่าที่แอตโตเข้าใจคือ ถ้าอ่านจากตรงนี้คือทิ้งมือ แต่ถ้าไม่ได้เล่นกับเนโอเนต้าก็ไม่มีปัญหาอะไรลงมาปุ๊บดีดเขากลับขึ้นไปแล้วก็ทิ้งนะครับ ถ้า turn นี้มีสาม counter blast นี่ก็คือสบายๆนะครับ แล้วก็อาจจะเอาตัวลงมาช่วยตีก็ได้ นะครับ เอาตัวลงมาช่วยตีอย่างเช่น เจ้านี่ปุ๊บ อ่ะ ลงเจ้านี้มาช่วยตีก็ได้นะครับแล้วก็ลงมาปุ๊บถ้าเรามี unit สามใบ เราก็สามารถ call ไอ้เจ้าเกรดหนึ่งครับ ลงมาได้เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งโอเค อาจจะ call มาข้างนี้ก็ได้เผื่อมันตีไม่เข้านะครับ call มาเสร็จปุ๊บ ก็ เมื่อมี unit สามใบหรือมากกว่านะครับก็ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบนี้บวก สามพัน แล้วก็ถ้าในการใน damage ถ้าการในที่หงายหน้าอยู่ใน damage zone เรามีหนึ่งใบต่ำกว่าก็จั่วหนึ่งหงาย dam หนึ่งตอนนี้ก็ลงมาปุ๊บก็จั่วหงาย dam นะครับเพราะเรามีสามใบแล้วแล้วเราก็จะมีแดหนึ่ง dam คืนให้กับการเล่นของมันด้วยนะแล้วก็ตีอะไรก็ว่าไปครับนะแล้วก็ไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวเกรดสามเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เราใส่มาเป็นตัวรองเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราตีแล้วนะครับ อ่าเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีแล้วก็เราไม่มีตัวหงาย dam ตัวอื่นใช้หรือว่าต้องการตัวหงาย dam ในช่วงปลายปลายเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราอาจจะดีดตัวมันกลับขึ้นไปก็ได้ครับไว้ดีดไปขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนมือเพื่ออะไรต่างๆนานาบลาบลาบลาได้อาจจะแบบตีเสร็จปุ๊บ counter blast หนึ่งดีดตัวนี้กลับขึ้นมือเอาข้างนี้ตีก่อนนะข้างนี้ตีปุ๊บดีดตัวนี้กลับขึ้นมือการดีดกลับขึ้นมือดียังไงคืออย่างน้อยอะครับถ้า turn หน้าเราไม่เอามาใช้อย่างน้อยเราก็มี shield guard ให้มันได้คือมันไม่ต้องมาคิดในแง่ที่ว่าเฮ้ยลงปุ๊บดีดเฮ้ยเนี่ยโอ้โหเขาเขาต้องหนึ่งเพื่อ turn หน้าจะเอามาหงาย dam ใหม่อีกหนึ่งอะไรอย่างนี้หรออย่าไม่ต้องคิดอย่างนั้นก็ได้ครับคิดขึ้นมาคิดว่าเราได้ shield หมื่นคืนมาหนึ่งใบแล้วกันแล้วก็เอามาป้องกันได้นะครับในส่วนของไอตัวคองโกก็จะเล่นเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็จริงๆไอเทคคองโกมันก็มีอีกนะเพราะถ้าตัวนี้ดีดให้ปุ๊บฝั่งตรงข้ามก็จะ call เกรดที่เหมือนกับ คองโกเองไม่ได้นะครับนะไอคอไอฝั่งตรงข้ามก็จะ call เกรดตัวที่เหมือนกับถูกดีดกลับขึ้นไปบนมือไม่ได้เช่นกันนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดสุดท้ายครับในช่วงของปลายปลายเกมแล้วมันก็จวนตัวจริงๆโดยที่ไม่รู้จะเป็นยังไงก็อาจจะต้อง ride เป็นอ่ามังกัสึนะครับโดยเจ้าตัวมังกัสึเนี่ยถ้าเล่น combo กับมันจริงๆเนี่ยหลักๆก็คือจะเอามายืนเพื่อทำให้ตัวมันกลายเป็น พี จี ในช่วงที่แบบเราโดนในปลายเกมหนักๆแต่พอเราใช้มังกัสึเนี่ยอาจจะต้องแบบว่า set board ให้ แถวหลังเต็มสามตัวนี้หนึ่งกันพวกนี้แล้วก็ระวังเรื่องการโดนเผาทิ้งนะครับไม่ว่าเป็นคางเอโร่นารุอะไรพวกนี้ที่มันเผาได้แล้วพอเขาตีมาปุ๊บก็อ่า soul blast หนึ่งอ่าเขาต้อง soul blast ไหมวะ counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็กินสามใบกินแถวหลังทิ้งหมดเลยก็ได้แล้วก็ทำให้ มังกัสึเองเหมือน ได้รับเทค พี จี ไปหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็จะมีอีกนิดนึงก็คือถ้าเป็นมังกัสึยืนเป็น van ขออนุญาตเก็บพวกนี้ไปก่อนนะถ้ามังกัสึยืนเป็น van อย่างเงี้ยแล้วเราก็ลงมีสนามเป็นประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่าลงมาใช้เทคไม่ใช้เทคก็ได้เรามีตัว boost อยู่ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีเรียสักหนึ่งตัวเออโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะพอใน combo ของตอนมังกัสึเนี่ยก็จะสามารถ combo กับตัวนี้ได้เช่นกันนะมันก็จะใช้ skill นะครับของมันได้ก็คือเอาอาจจะเอาข้างตีไปก่อนไอ้นี่ตี boost ไปเลยก็ได้นะครับพอ boost ไปเลยเสร็จปุ๊บนำมันเข้าสู่ soul ครับแล้วก็ดีดขึ้นมือแล้วทีนี้เราจะดีดอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับแต่บางคนอาจจะไปดีดเกรดสามบางคนอาจจะดีดอะไรก็บลาบลาบลาว่าไปซึ่งจะไปดีดเกรดหนึ่งขึ้นมาเพื่อป้องกันก็ได้แล้วพอไปดีดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ตัวมันก็สึกเองครับใน turn เราถ้าคุณถูกอ่า ถ้า rear guard ของคุณถูกกลับขึ้นมือของคุณใน turn อ่าใน turn คุณนะครับก็สามารถลงมาก็พอบันไดตัวนั้นดีดให้มาเข้า soul ไปดีดไอตัวนี้ไอตัวนี้ขึ้นมือมาปุ๊บ ก็ soul blast เกรดสามทิ้งครับเพราะมัน ride ทับมาอยู่แล้ว soul blast เกรดสามทิ้งแล้วก็ call สามใบ จั่วการ์ดหนึ่งก่อนแล้วก็ call การ์ดสามใบจากบนมือนะครับลงช่อง rear guard ก็ call ไปใหม่เป็นแนวตีทำห้า wave ได้โอเคอันนี้ก็จะเป็นประมาณปลายเกมของในตัวของมูราคุโมะ นะครับซึ่งนั่นแหละครับไอ้พระเยมูราคุโมะขอไปนุบาทามะซึ่งนั่นแหละครับมันก็คือลูกเล่นนะครับคร่าวๆของชุดนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเล่นยากใช่ครับมันเป็น deck ค่อนข้างจะออกแนว control นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือเราหรืออะไรดีหรือมือเขาก็ตามนะมันจัดตัดเกมมือเขาได้แล้วก็ค่อนข้าง control มือเราทำให้ตัวเกมมันดูมีความซับซ้อนในการเล่นนิดนึงแต่ก็อยากให้เข้าใจว่านี่มันคือชุดแรกของนุบะธรรมะด้วยนะครับที่มันออกมาในภาค V มันอาจจะดูแบบไม่ flow หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนทุก clan ที่เคยออกนะครับพอหลังๆอย่างเงี้ยมันก็จะดู flow ขึ้นแค่นั้นเองประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ได้ชอบก็กดไลค์นะครับติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนช่องเราครับเพียงเดือนละอ่าสามสิบห้าบาทครับสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากไว้ในของผม VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราผมสวัสดีครับ